เดี๋ยว มันมีอาวุธพื้นฐานด้วย นั่นก็คือ ไม้เบสบอล โว้ โอ้โหแล้วก็ก้อนหินยักษ์ โอ้ นี่มันแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย F เข้าการต่อสู้ ผลักไป เต็ด อ๋อ อืม อืม ง่าย ไม่เดินไม่เดินไม่เดินอืม อืม ชิว อืม เอ้า เอื้อ ไม่นะตาย ไม่เป็นไร ถ้าใช้ได้ทุกอันเลย อ๋อ อันนี้ต้องใช้เงิน ไปไปไป ไป ปัง ปัง ปิ้ว ปิ้ว ปิ้วอ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออ เอาเอาเอา เฮ้ย อ๋อนี่โอ้ย ชิว ชิว เอา ตายตายตาย เข้าการแข่งขันเอื้อ เอื้อ โอ้โห ได้ไหม ปิ้ว ปิ้ว โอ้โห damage อย่างแรง ปิ้วอ้าว อ้าว อุ้ย อืม อืม เฮ้ย อะไรอะไร เออ อืม อ้าว ไม่ตกจ้ะ อ้าวเอื้อ ตายตาย ไหนเรามีเงิน200นะครับ โอ้ซื้อหน่อยได้ ไหนขอไปดูหน่อย เรามาเปลี่ยนตรงไหน โอ้ เปลี่ยนตรงไหน อ๋อนี่ไง อาวุธ ไม่มีเหรอ แล้วที่ซื้อมาเนี่ย อ๋อ เอ๊ะ ยู มาสิ ปัง ปัง สิ เร็ว ทำเลย ยะ พุ่ง เอ้า ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย หืม เอ้า อุ้ย ปังปังปัง เดี๋ยวเดี๋ยว บ๊ายบาย อืม โดนน้ำแข็ง เอือ สิพุ่งพุ่ง เอ๊ะ เอ้า เฮ้ย เอ้า เตือนไฟ ปัง ว้าวปิ้ว ปิ้ว อ้าว จิ้ว บายบาย หาของก่อน ว้าว เฮีย เฮีย เออว้า
Nice.
ว้าวว้าว อ่าฮะ อ้าว พุ่ง เออ พุ่ง ปิ้ว ได้เวลาอันติ
Nice.
พุ่ง เอ้ย เอ้ย ปิ้ว พุ่ง ไอ้ พุ่ง เออ ซึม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  เอ้า เอ้ย ตาย สามสองหนึ่งพังลม ดีมาดิ เอ้ย เอ้า ไอ้ ไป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  ว้า ปัง เอ้าเอ้า เกือบ พุ่ง เอ้ย อืม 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 ป้องหนึ่ง เอ้า ปัง พุ่ง เอ้ย ไม่นะ เอื้อ พุ่ง ป่ง เอ้ย เอื้อ ตายไปด้วยกันจ้ะ อู้ ได้นี่มา เอ้ย เอ้ย มาสิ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  ไอ้ ปงหนึ่ง เออ ปง แปะ ปงหนึ่ง ถ้าของใหม่มาด้วยแฮะ อยู่อ้าวอ้าว จิ้วพิวปุงพุง แปะแปะแปะ อืม อืม แตกบอ บอ เอา เออ พิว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  เอ้ย เอ้ย พัง เออ ยิว ป้องหนึ่งอ้าว นี่ก่อนนี่ก่อน เอาของดีๆนู่นตรงนู่น
Nice.
ปิ้ว รอดูของใหม่ไปเลย วู้ คนใส่ฟ้าวะ เฮ้ย แตก
Nice.
อู้ยสาได้ปืน ไหนมีเงิน100อยู่ โอ้ ได้ไปเลยอู้มีด
Nice.
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ปิ้ว ปิ้ว ปิ้วไป ไป ไป ไม่นะ อุ้ยน้ำแข็งมันเป็นอันไหน อยู่ไหนน้ำแข็ง นู่น อุ้ยยังได้เหมือนเดิม
Nice.
ขวา ขวา อ้าว ขวา โอ้ผิดอันนี้ไหมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มาสิมาสิมาสิ 3 2 1จิ้ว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 อ้าว พุ่ง อ้าวปิ้วดิ้งปิ้วดิ้ง มาสิ วู้ อ้าว อ้าว แล้วแม่นด้วย อ้าว พงเน่ง อ้าว เอื้อ ไอ้ อ้าวถ้าชนมาอันนี้ได้เหรอ บง เน่งเน่ง
Nice.
ได้มาเยี่ยม ปง จิ้วจิ้วจิ้ว เอา มาสิ พุ่ง พุ่ง พุ่งแปะ พัง พังอ่ะ มีที่เด้งอยู่ไม่ใช้นะ อู้ เจ้า พุ่ง พุ่ง อ่า ไว้โดนกำแพงก่อนเอื้อ พุ่ง แปะ อ๋อมีมัน180ป้อง ป้อง เฮ้ย ป้อง แปะเอ้าเอ้า ตก อุ๊ยอันนี้พอดีเลย เยี่ยม พุ่งลงเอ้า พุ่ง พุ่งเน่งเน่ง ปัง ปัง เอ้า พุ่ง เน่งเน่งพัง พัง พัง เอ้โย พุ่ง เฮ้ยอย่า ปัง เอ้ย อ้าว อ้าว ไม่โดน โอ้กล่อง ได้ไหมได้ไหมเยี่ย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 ม เออ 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 พุ่ง พุ่ง อ้าว เออ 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 เออเออเอ้ย อ้าว เอ้ย โดนโดนโดน อ่า เออ อืม อืม ปิ้ว ปังปังไอ้ วู้ พุ่ง อ้าว วิ่ง ไม่โดนจ้ะ เออ โดนระเบิดโดนระเบิด มาดิมาดิ แฮ่ วาย พุ่ง เอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มา อุ้ยกอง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  กอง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  โอ้ย ปัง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  พุ่ง ปัง แปะอ้าว อ้าว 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 อืม อืม มาเปลี่ยนสิ อืม ปุ้ง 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 แปะ แปะ ปุ้งอ่ะ อ่ะ อืม อืม พุ่ง พุ่ง พุ่งอ้าว อืมนี่ พุ่ง อืมเอ้ยไม่โดนอืมอ้าว เออ อืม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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยอืม อืมแตกไปดิฮ่าฮ่า มาแล้วจ้า มา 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 ปัง อ้าว มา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 ไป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 เก็บ กล่อง เต้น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  ปะ พุ่ง พุ่ง ดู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  อ้าว ไอ้ เอ้ย ไม่โดนเฉย อ๋อ ได้ไม้3 อัน อ้าว อุ้ย200แล้ว จิ้ว จิ้ว เว้ย พัง พังอ้าว อุ้ย damage แรง damage แรง ว้า ตายพอดี โดนแอดเดียวตายเลย สิ ป้ง ป้ง อ้ายโดนระเบิด อ่ะ พูดแพะ แพะ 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 อ้าว แพะ แพะ แพะแดงอ้าย ประมาณ พง
Nice.
พัง เอ้ย เอ้ย พัง เอื้อเอื้อ อ้ายอย่ามาทำฉันสิ พุ่ง อันตะมา พุ่ง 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 ไป ไปอ้าว มาเนี่ย มันได้ดิมันได้ดิ อ่ะ โอเค อ่ะ โอ้ยใช่ใช่ใช่ โอ้ไอ้ มาสิมาสิ อ้าว สามนัดล้วนเลย อืม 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 ปิ้ว พง เฮ้ย ปัง เออ บิว บิว บ๊ายบาย เออ ฮะ ฮะฮะ เอ้า อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเร็ว ไม่โดน เอ้ย อ้าว ชิว ชิว เฮ้ยอะไร อะไร อะไรเอ้ย ปัดได้ มันมาอันนี้ โอเคนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับบ๊ายบาย